คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ WinnerBet 888 EP ที่ 2/2 พันไปแสนไปกันต่อ ตอนนี้ปั้นมาเป็น 17K เบ็ด 10 เหมือนเดิมนี่ครับ หรือจะ 20 เอา 10 นี่แหละ 10 ไปก่อน ทุนน้อยหอยสังค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะ เฮ้อมาไวว่ะ ไป ขอสัก 25K เอ้ยไม่ใช่ 2.5K โอเค ไป 2 3 4 5โป๊ะปะโป๊ะปะ3มาแล้วครับ1ตัว มาเรื่อยๆมาเรียงๆ แล้ว4ครับ อย่าเงียบอย่าเงียบ ลูกพ่อ จะลงแถวเดิมทำไมล่ะครับ โอ้โห โคตรเกลือ20เท่า199ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ จึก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 54ครับ เล่น คอนเทนต์เนี้ยผมกดดันมากกว่าคอนเทนต์อื่นอีกนะ จริงๆนะมันกลัวมันหมดอะ หมดแล้วก็ต้องเริ่มใหม่เริ่มใหม่อะ อย่างที่บอกนะครับอาจจะมีถึง EP ที่ 80/36 อะไรเงี้ย แห้งแล้วว่ะ ไปแล้ว400ครับ500ดิ เห็นมาไวๆไม่แตกแล้ว หยิบร้อนลูกรักอย่าทำให้พ่อผิดหวัง ขาด1ตัว มาแล้วครับมา แก้มือแก้มือ ตัวแพงซะด้วย ถ้าออกแบบนี้ก็จะดีเลยนะ เล่นไง เฮ้อมา2ตัว เอแถวแรกไม่มีเสียดายว่ะเอมาอย่างเยอะเลยทีเนี้ยไอชิบหาย free spin มาเพิ่ม1รอบครับ แถว3มา แถว3แถว5นั่นแหละนั่นแหละโอเค ดอกนี้น่าจะมีเฮ ดอกนี้น่าจะมีเฮ4รอบ ต่อเลยต่อเลยต่อเลยแน่นๆไป big win ยัง ต้อง big แล้ว ต้อง big แล้วครับ2 2 1ครับผม อีก3รอบนะ free spin มาเพิ่มหน่อย ตัวแพงมายก กระดิ่ง ต้องแตกแล้วต้องแตกแล้ว565โอเค วายอย่างแน่นครับ ตัวแพงมาหน่อยกระดิ่งอีกแล้วเหรอ แต่เจเยอะอยู่นะ606ก็เอาเรื่องเด รอบสุดท้าย ตัวแพงมา นั่นแหละมาหยกเหยิกอะไรมากันให้หมด โบเข้าไป804ครับผม มาว่ะ250เท่าครับ เฮ้ยขอยังชั่วมาเฮ้ย3,600ละใกล้แสนแล้วอีกนิดเดียวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับ